เฮ้ยไอ้น้องดูเสื้อพี่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเจอร์ซี่เดี๋ยวจะลองไอ้นิดแบบพี่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเจอร์ซี่ เฮ้ยไอ้น้องดูเสื้อพี่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเจอร์ซี่เดี๋ยวจะลองไอ้นิดแบบพี่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเจอร์ซี่พลาดไม่ได้กับ New Collection เก็บกันให้ครบหมดทุกคอลเลกชัน pre-order รับหิ้วไหนใครไม่มีบ้างจะสะดวกได้ทุกรู้ว่าเป็นช็อปใกล้บ้าน รีบไปหาซื้อไหนใครที่ยังไม่มีใส่เดี๋ยวคนหาว่าเจอนี่ไม่ใช่เสื้อรุ่นใหม่ มีตั้งแต่เด็กไปจนตลอดรุ่นใหญ่พร้อมวางจำหน่ายกันแล้วตอนนี้ทั่วๆประเทศไทยอ้าวเพราะมีจำนวนจำกัด ห้ามพลาดไม่ได้เด็ดขาดช้าโมโอเสื้อขาดตลาด เตรียมตัวมารอฟังประกาศสะดวกช็อปออนไลน์หรือเป็น megastore สั่งได้หมดอยู่บ้านหรือว่าอยู่ข้างคอนโด สเกิร์ตไปให้ไวรีบไปซื้อ let's go we are good สิบสองคนมีสกันทุกคนอ๋อ